เพื่อนๆคะ ตัวนี้มันก็คือดอกของ อ๋อมแซบตัวผู้ค่ะ จะมีดอกที่กระจิตริดสวยนะคะ หลายคนอาจจะมองมาว่ามันเป็นเพียงวัชพืช แต่มันเป็นวัชพืชที่ดอกน่ารักมาก ถ้าสมมุติว่าเราลองที่จะ ถอนต้น อ๋อมแซบตัวผู้ไปปลูกไว้ในกระถางให้มันเกิดเป็นกลุ่มๆ มันก็น่าจะกลายเป็นไม้ประดับ ที่ทรงคุณค่าได้อีกอย่าง เพราะมันติดดอกเยอะมาก แล้วออกดอกนานนะคะ สวยๆอาจจะไม่นิยมรับประทานเหมือนอ๋อมแซบตัวเมีย อ๋อมแซบตัวเมียก็เบญจรงค์ห้าสีนั่นเอง ตัวนี้วัชพืชในสวนยางอ๋อมแซบตัวผู้น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเกิด นี่อ๋อมแซบตัวผู้ โน่นอ๋อมแซบตัวผู้ดอกสีขาวๆ ส่วนไอ้เหลืองๆนี่กระดุมทองค่ะ น่ารักไหมคะ สวัสดีค่ะ